เอามยอยับล่อไปเรยาหื้อาะมอจลทุกวันไ่ได้ไปเอาเ็มาเจ็าในกล้องนี่ยังไม่เห็นมุมสุดเลยนะแต่ก็มือเข้าไปเราเมลงอง อย่าโดนเขาอย่าโดนเขามันไม่สุดนหลวงยมมันมืดแหละมนมืดแหละเดี๋ยวบจเข้าไปเลยเดี๋ยวขึ้นหน่อยเดี๋ยวโดนโดนกันดูตรงความนาลงหน่อยนะ